ครับสวัสดีนะครับอยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ครับยังเหมือนเดิมนะครับวันนี้แล้วก็ พาแม่กำไรกลับบ้านนะครับ เพราะว่า เอามาล่ามไว้ที่ป่านะครับ ก็ทางเดินก็อาจจะรกๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็มากับน้องพีน้องตังแล้วก็แม่ควานนะครับแล้วก็ควานสิน นี่นะครับ เพราะว่าเด็กๆก็ เดิน ไปก่อนแล้วนะครับนี่ โอ้ยเหยียบน้ำแล้วเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้พ่อแม่พี่น้องครับเหยียบน้ำแล้ว นี่ก็ไม่ได้เอารองเท้ามาด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมีแต่คนรู้ทางนะครับเวลามานะครับโอ้ย หมูแดงกระทำครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ บรรยากาศเช่นเคยนะครับ โอ้เจอเห็ดครับนี่เจอเห็ดครับโอ้ แม่ควานเจอเห็ดนะครับนี่
หาทางนิ้วโป้ง
นี่นะครับโอ้ นี่นะครับแม่ควานก็เจอเห็ดนะครับเห็ดเข้าไข่นะครับโอ้ขาใหญ่อย่างมากเลยนะครับนี่
ไม่ต้องไม่ต้องเก็บไปนั่นแหละไว้เป็นปุ๋ย
พี่จะเก็บพี่
ไว้เป็นเชื้อไว้นั่นแหละ
นายเก็บนายเพราะว่ามันดอกเดียว
มันไม่มีเชื้อไม่ต้องเก็บ
นี่นะครับ น้องพีเจอไม่ได้นะครับรีบมากเลยครับนี่
ทำไม
เอาไว้ครับเป็นเชื้อต่อไปนะครับเนี่ยเรายังไม่ทันเก็บนะครับ อาจจะดู ลึกๆหน่อยนะครับ
ตอนนั้นไม่มีเห็นตรงนั้นนะ
นี่นะครับรอยผูก ตลอดนะครับนี่
แม่แต่แม่กำไรเลย
นี่นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนเลยนะครับนี่มีแต่ร่องรอยนะครับ หมุนไซยะเลยนะครับนี่
เร็ว
โอ้ โหเจอแล้วครับนั่น นี่นะครับ อ่านั่นนะครับกำลังเคลื่อนไหวนะครับนั่น โอ้
โอ้มาแล้วแลกใส่กันนม
โหวิ่งใส่ขนมในน้องตังนะครับนี่
เอามาบ่ได้สุด เอาอย่าได้กินแล้วเอา
เออ โอ้โห กระ
เอา
กระชาก
เอา
โซ่อย่างแรงนะครับ
อุ้ย
เห็นขนมกับน้องตังนะครับนี่
มาแล้ว ตังช่วยด้วยไปไม่ถึงตังช่วยด้วย เอาพี่ดึงใหม่ทิมแล้วปัทนีเอาอยากกินขนมแห้ง
ดูนะครับดูนะครับดึงกิ่งไม้นี้นะครับ
จะดึงกิ่งใหม่นี้แล้วหุ่นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาดึงออกก่อนเดี๋ยวลบลบ
โอ
โอ้ยโอ้
้เห็นขนมนะครับนี่
ยอยากกินขนมแห้ง
อ่ะ
แลนมาบักยาแห้งเลย
เดี๋ยวส่งต่อให้แม่ควานนะครับ
ลูกบอก
ตังออกมาเร็ว เพราะชิไปแก่เสือกแล้ว
ให้แม่กำลังมากินหนม
โอ
ของเด็กๆ
้ เมื่อกี้นะ ได้ยินเสียงกรุงกริ้งกรุงกริ้งวิ่งออกมาเลยนะคะ รู้ว่าได้ขนมมาเพราะว่า เมื่อวาน เมื่อวานไอ้น้องตังมาก็เอาขนมมาเหมือนกันนะคะแต่ได้กินนิดเดียว
เขาติดใจไงแม่ติดใจหนูนี่ไง
วันนี้รู้นะคะดูตั้งท่ารอแล้ว ตังเอ้ยเมื่อไหร่จะมาถึงเนาะตั
อย่าเพิ่งปลดโซ่ก่อน
ง เพิ่งปลดโซ่ก่อนแม่กำไรน้องตังบอก
เราให้กินของนอกเลย
เออรู้สายตา
ให้ก่อนให้กิน โอเคไหม
ไปแล
โอเคไหมคน้เก่ง
ว
โอเคไหม
ไปแก้ก่อนนะคะว่าผูกอยู่ทางด้านในนู้นนะคะ โอ้ยบ่ไปแล้ววันนี้เมืองหันหลังมาหาขนม <laughs> บ่ไปน้ำแล้ว
หากำไรก่อน
หัวน้องตังบอกว่าไปหากำไรก่อน
หากำไร
โอ้ยตดใส่อีก
มามา เดิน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 
เขาเริ่มเขาเริ่มเดินมาลัดแล้วนี่ตังเขาเดินมาลัดตังนี้แล้ว <laughs> นี่ตังเนี่ยมาแล้ว
อ่า
<laughs> อยากกินขนม เอาอาตังจะป้อนทันไหมเนี่ย เอา
ไม่ทัน
เอาดูนะคะนุนเอ้ยดีใจใหญ่เลย เอ้ย ดูนะ นี่นะ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะสำหรับแม่กำไร เดินมาลัดน้องตังเลย
หมดไปเลยนะ
อ้าวพอก่อนไม่ไปกินข้างนอกด้วยครับ
ที่บ้านมีที่บ้านมีจริง
<laughs> เอาไม่ยอมมาเถอะนี่ควันศิลป์บ่ยอมแล้ว <laughs> ยังนำน้องตังแล้ว
ออกไปดูว่า
พอก่อน <laughs> พอก่อนโอเคไหมไปยืนกินข้างนอกเนาะ
พ่อก่อนไปกินอยู่ที่บ้านก่อน
ถอย
คุณเป็นอะไร
ถอย
<laughs> คุณเป็นอะไร <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เริ่มมีน้ำโหนะช้างพูดให้ฟัง
เออ
ช้างตาม
เออ
ถือเอาถือเอาถือเอา
ขนม นี่นะคะ
เออ
โซ่ของเขานะคะนี่เชือกก็จะไปตามรอยนะคะนี่เขามุดไปข้างนี้นะคะ ออมไปนี่แล้วก็ไปตรงที่เราให้กินขนมเมื่อกี้นะคะ อยู่ทางนู้นนะคะไม่พันนะคะ เดี๋ยวเราแก้เสร็จแล้วก็จะพาเขากลับออกไปทางด้านนอกไปเลยนะคะ ตังจ๋า <laughs> ไปแก้เรื่อง
โอ้ย
นี่ให้น้องพีมาช่วยแก้นะคะนี่ ไปกำไรตอนนี้ เริ่มดิ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ควานศิลป์กับน้องตังนะคะจะกินขนมหมด <laughs> ต้องมัดปากถุงไว้แล้วนะนี่ <laughs> โอ้วันนี้ควานช้างนะคะเยอะเลยเนี่ยมาให้กำลังใจแม่กำไร
โซ่ไม่ติดไม่พันนะครับ
อ่า
หนังหนังหนัง
วันนี้ก็รุ้นน้องพีนะคะแก้เชือก
พอยก ยกเออ ดึงมาดึงมาก่อนดึงมาก่อนดึงมา ดึงฝั่งนี้นี่
ดึงข้างนี้ไปหาตัวเองเนี่ยดึงข้างนี้ เนี่ยดูดึงข้างนี้ไปหาตัวเอง
มันจะไปเป็นเนาะบักห่านี่
เออ
มึงจะดึงทางนี้จะไปตัว
เออ
มึงตัวดีวะ
โอ้น้ำอายดีๆ โอ้ยทางนี้ก็อดใจไม่ไหวแล้วเด้อ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้สายตาจ้องอยู่ที่ถุงขนมนะคะตอนนี้พักมือก่อนดูนะ
ออกมาเบิ้ง ออกเบิ้ง
ยืนรอแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวก่อนเขายังแก้เชือกไม่ได้เลย ทำตาปริบๆ <laughs> ควานศิลป์หน้าบูดเลยเด้อควานศิลป์ <laughs> จะง้อยังไงจะหายบูด เรียบร้อยนะคะแก้เรียบร้อยแล้ว ดูดูเขาผลักต้นไม้ทิ้งเฮ้เฮ้ดูก็ทำคือ เฮ้เดี๋ยวดูก็อ้อนกันแล้วเฮ้
ขนม
เฮ้
เว้น
<laughs> โอ้ยว่าได้กินซ้ำโอ้ยเครียดแล้ว <laughs> โอ้ยเครียดแล้วว่าได้กินซ้ำ
เว้นเฮ้ย
จราจรติดขัดนะคะตอนนี้ไม่ยอมไป
เอาเอา เอา
อ่าเดี๋ยวจะแก้ขานะคะให้เขาก่อนนะคะนี่
แปะเดี่ยวแล้วบุคคง
คิงคอง <laughs> คิงคองก็ทำยังไง แห
มาเลยยาวก่อนเร็ว
ไปเดินไปก่อนเลย
โอ้เอ็มซอรี่
<laughs> เช็คทุกคนนะคะเช็คทุกคนไม่กำไร โน่บอได้ยินเสียงบอ
มาแล้ว เรือตังมาแล้ว กินมาแล้ว
<laughs> อาตังเปล่าแห้ง
แล้วตังตรงนั้นที่เราเจอ ใหญ่นู่น
เดี๋ยวให้เขาเดินออกมาก่อน
เอามือปัดดันออกดันออก
โอ้ยน้ำเกี่ยวหลังโอ้ยตายลูกคอย
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
เออ เออ
มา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 ไปมา
ไปเร็ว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 
มา สั่งสั่งกับไปมาดูนี้
วันนี้เราข้อกระดุมคุณกระดุมเดินหน้า
<laughs> โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อยู่ขับมังเลย <laughs> ถึกน้ำถึกน้ำเล็บแมวอยู่ขับมังเลย
งานมันงานเดียวนี่ก็
โอ้ยซอยข่อยแน่พอนะ โอ้ยน่าสงสารจังเลยดูยืนนิ่งๆนะคะออกไปไม่ได้เพราะว่าติดหนาม หนามเล็บแมว
โอ้ขอคนหาเนี่ย
น่าจะเป็นไอตัวที่เขาดึงมาแล้วมันหักขวางทางนะคะตีมุดแล้วมุดไม่พ้น มาเร็ว เคาะขนม <laughs> ให้แม่กำไรเดินตาม <laughs> มาแล้วค่ะ
ไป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  ไป เดี๋ยวเราไปชมกันต่อด้านนอกนะครับ
อ้าวมาแล้วแม่อ้วนของเรามาแล้วนะคะ เออ ตัวกลมดิกออกมาเลย
เรามีที่ตายแม่งนะ ยังดูที่รู้ไง
มาเลยอ่ะ
อืม อู้อู้อู้อาปากรอ อู้อาปากแล้วแม่แม่ <laughs> อ้าวตังเอาไปแล้ว
เราไปกินอยู่ที่บ้าน
โอ้ โห
หายเร็วหายแล้วหายเลยแล้วหายเร็วหายเลย
เอ้า
เออนู่นนู่นแม่กำไรอ้อนแล้วเร็ว
เอาหายวะ
นู่นดูดูแลบลิ้นออกมาแล้ว
โอ้โหลิ้น
โอ้โหลิ้นน้องตังบอกว่าโอ้โหลิ้นอ้าว
ลิ้นยาวมากๆเลย ไม่ลองที่บ้านเราก็มีอีกห่อหนึ่งเอาให้มันกำไรกินอีกห่อหนึ่ง
นี่นะคะอู้ตังบอกว่าโอ้โหลิ้น
บ้าไปแล้ว
ลิ้นใหญ่มากเลย แซ่บใช่ไหม นี่โอ้ยก็เสร็จคักสิแน่เลยบัดนี้ หมดแล้ว หมดแล้วจ้า อ่าวันนี้เราก็มารับแม่อ้วนนะคะแล้วก็เอาขนมนะคะมาฝากด้วยนะคะเติมความหวานให้กับแม่อ้วนนะคะแม่แม่วันนี้
บ๊ายบาย
อ่ะเดี๋ยวเรามาปิดคลิปก่อนว่าสิน
เดี๋ยว ตอบกัน
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขับกันเร็ว
ค่ะสวยๆค่ะ โอ้ย
อิหยัง